You have found a conscience, baby. I had a plan on leaving. You came and gave a reason, and now I know the reason why. But I know how you feel. You feel. It's hard to see what's real, yeah.
ครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมกำลังนั่งอยู่กับแขกที่เข้ามาร่วมงานของงานเลี้ยงขอบคุณของ SGA ในวันนี้นะครับก็คือสหกรณ์ครูออมทรัพย์ของชัยภูมินะครับ สวัสดีครับ ก่อนอื่นต้องเรียนถามก่อนครับว่าทำประกันกับ SGA มานานยังครับ
ก็ทำมา ได้ปีนี้เป็นปีแรกครับแต่ก่อนก็ทำกับบริษัทอื่นนะครับ
อ๋อครับ ทำกับบริษัทอื่นนี่เป็นยังไงบ้างครับก่อนก่อนหน้านั้น
ก็ มันก็มันผลตอบแทนมันก็ต่างกันระยะเวลาเนี่ยของการที่จะประกันมันต่างกัน
อืมครับ
แต่ของของตอนนี้ก็ให้เขาเสนอที่ที่ราคาถูกกว่า
อืมครับอืมแล้วการเลือก ที่เราจะเลือกบริษัทประกันเข้าไปทำให้กับสมาชิกสหกรณ์นี่เรามีการเลือกคัดสรรยังไงครับ
ผมให้ บริษัทแต่ละบริษัทไปยื่นข้อเสนอนะเราจะประกาศว่าบริษัทไหนที่
อาครับ
ไปให้ข้อเสนอที่ดีแก่เราเราจะเพื่อคุ้มครองให้สมาชิกของพวกเราเราถือว่า
อืม
สมาชิกของสหกรณ์เนี่ยสำคัญที่สุดนะครับ
อืมครับ หลักใหญ่ๆที่เราเลือกให้กับสมาชิกนี่คืออะไรครับ
คืออย่างน้อยเราต้องดูว่าบริษัทไหนที่ให้ความคุ้มครองนะกับกับพี่น้องมวลสมาชิกของพวกเราเนี่ย
อาครับ ครับ
แล้วก็เอาข้อเสนอของแต่ละบริษัทเนี่ยเข้าไปประชุมที่คณะกรรมการบริหารงาน
ครับ เออครับ
เมื่อคณะกรรมการ ได้ ศึกษาข้อมูลทั้งหมดแล้วเนี่ยก็จะ ตกลงว่าจะเราจะให้บริษัทไหนที่จะมาให้บริการกับพวกเราครับ
ครับใช่ไหมแล้วพอเรามาเลือกทำกับ Broker นี่ความแตกต่างกับการทำบริษัทประกันแต่ก่อนนี่เป็นยังไงบ้างครับ
มันก็ไม่ไม่ค่อยแตกต่างแต่ว่าเพียงผมเรียนว่าผมเรารับ ข้อเสนอของแต่ละบริษัทที่เข้ามาเนี่ย รับข้อเสนอของแต่ละบริษัทที่เข้ามามันก็คือบริษัทไหนที่จะให้ความสำคัญกับ สมาชิกของพวกเรามากกว่านะ
อาครับ
ตอนนี้คือคือเป้าหมายของพวกเราว่าฉะนั้นการที่เราจะให้บริษัทไหนเข้ามาทำประกันกับ มวลสมาชิกของพวกเราเนี่ยเราเลือกดูว่าหนึ่งให้ความคุ้มครองมากน้อยเท่าไหร่สอง
ครับ ครับ
สิ่งที่ผลสมาชิกได้รับจาก ที่ที่บริษัทให้ในกรมธรรม์นะนะมันจะต้องชัดเจน
ครับ
นะครับแล้วก็เราก็ดูบริษัทเนี่ยมีความมั่นคงมากน้อยแค่ไหนด้วยนะครับหนึ่งเราเราพยายาม save เรื่องค่าใช้จ่ายของสมาสมาชิกนะ
อาครับ
อ่าอย่างเช่นค่าเบี้ยประกันเนี่ยมามีจำนวนมากน้อยเท่าไหร่แล้วเมื่อเราเทียบกับหลายๆบริษัทที่ให้มาให้เราเนี่ยนะ
อาครับ
ก็ก็เราพยายามจะเลือกบริษัทที่หนึ่งที่อ่ามีค่าใช้จ่ายน้อย อ่าคุ้มครองเยอะอย่างเงี้ยนะมันก็เหมือนกับที่ว่าเราเนี่ยต้องการที่จะให้บริษัท
อาครับ
ให้ให้สมาชิกของพวกเรานะ
ครับ
ได้รับความคุ้มครองให้ให้มากที่สุดที่มากได้
อาครับครับครับนี่แหละครับคือหลักการเลือกการทำประกันของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูชัยภูมินะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับนี่ครับ
ครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมกำลังยืนอยู่กับลูกค้ารายสำคัญของ เอส จี เอ อีกรายหนึ่งนะครับ นั่นก็คือสหกรณ์ออมทรัพย์ครูเชียงรายนะครับ สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับน้องชาย
ต้อง ต้องขอเรียกชื่อเล่นนะครับ พี่ดำนะครับ
อ่ะได้เลยได้เต็มที่
ต้องถามพี่ดำก่อนว่าทำกับทำประกันกับบริษัท เอส จี เอ มานานยังครับ
โอ้ประมาณสามสี่ปีละ
สามสี่ปีแล้วใช่ไหม
ใช่
คือช่วงนั้นนี่เรามีการทำกับทำประกันนี้กับบริษัทอื่นมาก่อน
กับ กับบริษัทอื่นกับบริษัทประกันโดยตรง
อ่า อืม โดยตรงเป็นยังไงบ้างครับ
อืมตอนแรกๆก็ก็ดีอยู่นะแต่เริ่มเริ่มมีปัญหาเพราะว่าพอบริษัทประกันเราต้องผ่านตัวแทนอีกทีหนึ่ง
อ่าครับ อืมครับ
เวลาไปจะเคลมมีปัญหาลูกค้าสมาชิกของเราเจออุบัติเหตุอยู่เนี่ยติดต่อเจ้าที่ประกันนี่ตัดสินใจไม่ได้
อืมครับ
ต้องให้บริษัทแม่บ้างให้
อืม
ทางกรุงเทพตัดสินใจบ้าง
เรื่องก็เลยล่าช้า
ล่าช้าสมาชิกก็รออยู่นานๆ
อ่าครับ อ่าฮะ อืมครับ แล้วคราวนี้เรามาตัดสินใจทำกับ Broker นี่ตอนไหนครับช่วงไหน
อ๋อตอนนี้เราเสนอที่ในบอร์ดของคณะกรรมการก่อน
ครับ
นะว่าเราให้เหตุผลว่าถ้าติดต่อ Broker เนี่ยโดยผ่านคุณปนวัฒน์ก็เสนอมา
ครับ
ก็มีหลายบริษัทอยู่ทั้งบริษัทประกันทั้ง
อ่าครับ
Broker ก็หลังจากที่ติดตัดสินใจว่าคณะกรรมการบอกว่าเราจะ ทำประกันกับผ่านกับ
อืม
Broker
อืม
และหลังจากนั้นก็เข้าที่ประชุมใหญ่
อืมครับ
สามัญของผู้แทนสมาชิกทั้งหมดเลย
ครับ
แล้วก็ตกลงทำกับ Broker
อืม
แล้วสิ่งที่ประทับใจที่สุดผ่าน Broker นี่ ของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูเชียงรายนี่จะประชุมใหญ่สมมติว่าปีนี้ประชุมใหญ่เมื่อวันที่สิบมกราคม
ครับ
ใช่ไหมแต่ว่ากรมธรรม์นี่เราจะให้เริ่มต้นตั้งแต่วันที่หนึ่งมกรา
อืม
ก็ต่อสายหาคุณปนวัฒน์เลยหา
ครับ
Broker เลยบอกว่าโอเคถ้างั้นไม่มีปัญหาพี่ดำได้เลยนี่แหละ
อาครับ อา เออ
คือสุดยอด
ครับ ช่วงแรกนี่ขอถามหน่อย ข่าวแต่ก่อนนี่ Broker นี่แสบมากเลย
ใช่
เออ Broker นี่แสบมากเลย เป็นพวกที่แบบหากินคล้ายๆนายหน้าขายบ้านอะไร
ใช่ ใช่ใช่ใช่
เรากลัวบ้างไหม
ใช่กลัวยอมรับว่ากลัวเมื่อก่อนนะเพราะว่าเราไม่เข้าใจคำว่า
อาครับ
Broker
อา ใช่ครับ
เราไม่ได้ใครไม่ได้ไปสัมผัสที่แท้จริงไม่ได้ไปคุยกับ ที่สัมผัสที่สุดก็คือกับคุณปนวัฒน์เนาะ
อา ครับ
กับเล็กกับชาติอะไรพวกเนี้ย
ครับ อืม
เราไม่ได้ไม่ได้สัมผัสเราไม่เข้าใจจริงๆว่าคำว่า Broker คืออะไรแต่พอไปเข้าใจจริงๆรู้ว่าคำว่า
อืม ครับ
Broker เนี่ย จริงๆเนี่ยเขาทำหน้าที่แทนผู้ทำประกันวิ่ง
อืม แทนลูกค้า
ใช่แทนลูกค้าด้วย
อาครับ ปกป้องลูกค้า
ใช่แล้ว
อืม ครับ
นะไม่เอาเปรียบลูกค้าไม่อะไรทุกอย่างแต่ถ้าบริษัทประกันแล้วก็ก็
อาครับ อืม ครับ
มันมีอะไรลึกๆอยู่
เอ่อ แสดงว่ามีแผลจากบริษัทประกันมา
ใช่ใช่
จากตัวแทนมา
ใช่ใช่
ทุกวันนี้นี่ปักใจที่ Broker
happy
ครับ แล้วปีต่อปีนี่เรา ต่อจาก Broker ประจำเลยใช่ไหม รายนี้ประจำเลยเออครับ
ประจำประจำตลอดเลย ตลอด
แล้วอยากฝากอะไรถึงผู้ชมทางบ้านบ้างครับ การทำประกัน
อ่าต้องต้องฝากว่าเวลาทำประกันเนี่ย
ครับ
เราทำผ่าน Broker นี่ มันมันต่อสายโดยตรงเลย
อืม ครับ
ใช่ไหมอย่างเคสของเชียงรายรายหนึ่งอ่ะเกิดอุบัติเหตุ
อืม ครับ
ก็ มันถ้าเป็นบริษัทประกันมันจะล่าช้า แต่นี่ดูว่าต่อสายหาหาเล็ก หาปนวัตว่าเออไม่มีปัญหายังไงแต่ว่าโทรเช็คแล้วมีปัญหาที่ว่าเจออุบัติเหตุ
ครับ
แต่ว่าตำรวจไม่ชัดเจนว่าเป็นอุบัติเหตุจริงหรือไม่
อืมครับ ครับ
ก็โทรหาเล็กโทรหาปนวัตเออเดี๋ยวผมจัดการให้
ครับ
สองวันจบเลย
ครับ
นี่แหละคือต่อสายตรง
ครับ ครับท่านผู้ชมนี่คืออีกหนึ่งเสียงที่แขกเข้ามาร่วมงานขอบคุณในงานเลี้ยงของ เอส จี เอ นะครับ ซึ่งวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ดำมากเลยครับขอบคุณมากครับ
ครับผมโอเคขอบคุณมากครับผม
Girl in her own world, can't even see the things she's missing. Right in the curve, a little girl wanting to grow up and be a star. Take a look around, stop looking down. All these things have blurred your vision. Material things don't amount to nothing. But I know how you feel. It's hard to see what's real. It takes time. Takes time to love, and I'ma tell the truth when it comes to you, my lady. And it's a miracle you have found a
ครับท่านผู้ชมเมื่อสักครู่เราก็ได้ฟังความรู้สึกของผู้ที่เข้ามาร่วมงานนี้แล้วนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็ยืนอยู่กับคนที่จัดงานในวันนี้นะครับ คุณปานวัฒน์โกลมาพิรักษ์นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ก่อนอื่นต้องขอถามก่อนว่างานนี้เกิดขึ้นได้ไงครับ
อ๋อบังบังเอิญงานนี้เนี่ย ทางลูกค้าของเราเนี่ย
ครับ
โดยเฉพาะลูกค้าเราส่วนมากจะเป็นกลุ่มสหกรณ์
ครับ
ใช่ไหมฮะลูกค้าของเราเนี่ยปีนี้ได้รับรางวัลทั้งหมดสี่รางวัล จะเป็นรางวัลที่เกี่ยวข้องกับสหกรณ์ก็คือรางวัลสหกรณ์ดีเด่น
อืมครับ อืมครับ ครับ
รางวัลผู้ปฏิบัติการผู้ปฏิบัติงานดีเด่น
ครับ
นะดีเด่นอันดับหนึ่งของประเทศอันดับ
อืม
แล้วก็อันดับสามของประเทศ
ครับ อืม
แล้วก็อีกรางวัลหนึ่งก็คือรางวัลรายงานกิจการสหกรณ์ดีเด่น
อืม ครับ
ซึ่งล้วนล้วนแล้วแต่เป็นรางวัลที่เป็นลูกค้าของเราทั้งนั้นเลย
อืม ครับ
ทางผมก็เลยนึกว่าเออเราน่าจะรวมกลุ่มในขณะที่เขามารับรางวัลเนี่ยก็เลี้ยงฉลองความยินดีให้กับเขา
ครับ อืม
แล้วก็ถือโอกาสเป็นการนัดพบพบปะ
ครับ
ลูกค้าของเรานะ
ครับ
ลงเรือก็มาประมาณร้อยกว่าท่าน
เออ ครับ แสดงว่านี่คือลูก กลุ่มสหกรณ์นี่คือลูกค้าหลักของ เอส จี เอ อยู่แล้ว
ครับผมครับผม
เออแล้วเราอาศัยจังหวะนี้เลี้ยงลูกค้าไปด้วยเลย
ครับในช่วงในช่วงที่เขามารับรางวัล
ครับอืม
นะเขามารับรางวัลแล้วก็เขามาเอ่อมาประชุมใหญ่ สามัญประจำปี
ครับ
นะเราก็เลยถือโอกาสเลี้ยงเลี้ยงแสดงความยินดีกับเขาด้วยเลยฮะ
ครับ แล้วงานเลี้ยงในวันนี้จะเป็นอะไรบ้างครับ ล่องเรือยังไงบ้างครับ
ก็บรรยากาศแบบง่ายๆ
ครับ
นะฮะสังสรรค์ร้องเพลง
ครับ
แล้วก็ล่องเรือท่องแม่น้ำเจ้าพระยา
อืม
นะเราก็เหมาเรือหนึ่งลำ
ครับ
นะฮะเป็นเป็นเรือของเราเลยคืนนี้ทั้งคืน
อา ครับ
นะแล้วก็ให้ลูกค้ามาร่วมสนุกสนุกสนานเฮฮา
ครับ
เดี๋ยวก็ดูฟุตบอลโลกไปด้วย
อา ครับ
ครับ
เมื่อสักครู่นี้ได้พูดคุยกับ
เออ
บรรดาลูกค้าของ เอส จี เอ มา
ครับ
เขาปลื้ม เอส จี เอ มากเลย
เออ
กลยุทธ์มัดใจลูกค้าที่
ครับ
เราทำยังไงครับ
ก็หนึ่ง ไม่พูดโกหก
อืมครับ
ใช่ไหมฮะเล่าแต่เรื่องจริง
ครับ
แล้วก็บริการด้วยความซื่อสัตย์แล้วก็ด้วยความจริงใจ
อืมครับ อืมครับ
นะก็คิดว่าลูกค้าเป็นพี่ลูกค้าเป็นน้องเขาก็คิดเราเปรียบเสมือนพี่น้องเหมือนกัน
ครับ เออครับอ่าครับครับนี่แหละครับงานของ
นะครับ
เอส จี เอ ที่จะเกิดขึ้นในคืนนี้นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณปานวัฒน์มากเลยครับขอบคุณมากครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
A material girl.